โรม่าไม่มาแต่มู่หลานมานะผมมาตลอดหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยครับผมเข้า scatter มู่หลานนะเฮ้ยเรียบร้อยครับได้ฟรีเกมนะ มาดูมู่หลานกัน เออ เร็วมากเร็วใจจริงเครดิตเข้าแล้วครับโอ้โหเร็วเฮียอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> เออไปหมุนเล่นไปหมุนเล่นไปหมุนเล่นไปทำความรู้จักกัน มีอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยนะเออเว็บใหม่นะผม ไปดูไปดูดู โอเคครับผมมาดูมู่หลานนะบอยบอกมู่หลานนะโอ้โห bet ห้าไม่เอาไม่เอา bet เท่าไหร่วะมู่หลานเนี่ย bet มันต่ำไปนะ เอาไปสิบไปกูให้มึงแค่นี้เออไม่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 ให้ไม่เข้าก็ออกแค่นั้นแหละ เออ มาแล้วผมมามา เออ scatter มา เออเฮียอะไรโอ้โห <laughs> ไม่รู้จะบรรยายอะไรเฮียสามจุดห้าบาทมา <laughs> สองรอบเอ้าสิบห้าจุดสี่เออเอ้ยเฮียมู่หลานมาว่ะ เออได้เท่าไหร่ครับโอ้โห ถามแอดมินในแอดเลยนะจ๊ะอืม คุยกันได้เลยนะเอ้า มาครับผมยี่สิบสี่เออโหด่ามันหน่อยนะผมขึ้นเลยนะเอาอีกสิบอีกสิบอืม ด่ามันหน่อยเอามู่หลานมาป่ะเออเข้า scatter โชว์กูหน่อยดิ เออ โลมาไม่มาแต่มู่หลานมานะผมมาตลอดหรือเปล่าเอ้าเรียบร้อยครับผมเข้า scatter มู่หลานนะเฮ้ยเรียบร้อยครับได้ฟรีเกมนะเออ เออได้กี่ spin นะ สิบห้า spin ไปเลยครับสำหรับมู่หลานนะผม เออมาดูกัน โอ้โหเฮียไปเข้าตรงนั้นคุยดิครับอืมมาอีกสิบสองบาท มาอีกไหม เออเข้า scatter นะผมเข้า scatter นะ อึ๊บเปิดไปทีนึงครับผมโอ้โห สายสองบาทครับผมสำหรับมู่หลานนะวันนี้เข้าดีจัดเลยนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เออสายสองบาทอีกทีนะ อ่า อ่าโอเคครับผม มาดูมาดู อ๋อเจ็ดทีเจ็ดที ไม่ใช่ไม่ใช่อีกสองที เนี่ยมองผิดอัน อุ้ยสี่บาท อุ้ยมาทีไหมมาทีไหมเอาเรียบร้อยเปิดไปทีนึงเปิดต่อด้วยเอาได้อะไรครับผมโอ้โหแปดสี่บาทเรียบร้อยครับวินไปแปดร้อยสามสิบเก้าบาทนะ โอ้แปดร้อยสามสิบเก้าบาทสำหรับมู่หลานนะผมอือหือเกมไหนก็แตกนะผมเกมไหนก็แตกนะเออเกมไหนก็แตกแล้วแปดร้อยสามสิบเก้าจุดสองบาทนะโอ้โหรวยสัตว์เลยนะวันนี้นะ เออตามกันมาได้นะผมสำหรับมู่หลานนะสำหรับมู่หลานนะเออเออนะนะ อ่ะไปดูเก็บเงินเก็บเงินเข้ากระเป๋า เออกูเปิดมายังเนี่ย เปิดแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปต่อนะอีกหกอีกหกทีไม่เป็นไรนะ
ไม่ หาครั้งที่
เอา เอามาดูอีกหนึ่งครั้งนะ เอ้ย ตอนนี้สี่พันแล้วผมจากคูณสองพันนะผมเออ